สวัสดีครับ ผมก็จะพามาแนะนำกับลูกอมนะครับ ลูกอมชุดนี้เป็นลูกอมปีห้าเจ็ดนะครับ พร้อมผ้ายัน นี่ครับ จะมีหลายแบบ นี่ครับ ที่หายาก ลองแกะให้ดู สีดำทาทองครับ หายาก นี่ครับ ทาทองนี่จะมีเป็นแบบ บล็อกนะครับ ไม่ไม่ใช่ปั้นเองนะ นี่ เป็นบล็อกแล้วก็พิมพ์ใส่บล็อกนะครับ นี่ แล้วก็ลูกนี้เป็นทาทอง นี่ครับ ลูกนี้ไม่ใช่สีดำนะ นี่ครับ ไม่ใช่สีดำนะครับ ลูกนี้ เพิ่งแกะออกจากซองวันแรกเลยนะครับเนี่ย เอามาให้ดูกันครับ นี่นี่เป็นเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ มีบล็อก นี่ครับ มาคู่กับหวายครับนี่ครับ ซองแบบนี้ แล้วก็จะมี มี นี่ครับ แบบนี้ นี่ครับ นี่ก็เป็นบล็อกเหมือนกันนะ เห็นไหม ช่วงนูนๆเห็นไหมนี่นะครับ นี่นะ บล็อกแล้วก็ประกบ นี่ครับ แล้วก็จะมีแบบปั้นเองนะ ใช้มือปั้นนี่จะให้ดูครับ นี่ครับ อันนี้ปั้นเองครับ ข้างในนี้เป็นสีดำนะ สีดำทาทองนะครับ นี่ครับ ข้างในเป็นสีดำ เป็นเนื้อดำทาทอง สองลูกนี้จะพิเศษหน่อย นี่ครับ อันนี้ สีเหลืองนะ อันนี้จะเป็นสีเหลือง สีเหลืองทาทอง อันนี้สีดำแปะทอง ผมเห็นลูกลูกแรกเลย นี่ครับ ลักษณะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เหมือนกัน สีดำทาทองพร้อมหวาย หวายตัด หวายก็จะมีแบบทาทองด้วยนะครับ นี่ครับ หวายทาทอง ความเชื่อก็คือ ของหวายนะครับ เป็นความเชื่อก็คือป้องกันคุณไสย ป้องกัน ป้องกันสิ่งไม่ดีอะ ทุกสิ่งอย่างครับ นี่ครับ นี่ครับ แค่หวายก็ดีแล้วอะ ดูดิ แล้วมีลูกอมมาด้วยอะ ดูดิเอา เนี่ย แต่ลูกนี้ผมชอบเป็นพิเศษนะ เพราะมันหายากครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีคลิป ถ้ามีใหม่ๆ เดี๋ยวผมจะมาลงให้ดูนะ กดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ